สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน วันนี้ แม่ติ๊กมาแต่งต้นกล้วย เพราะว่า ต้นทุเรียนโตเยอะแล้วต้องมาแต่งต้นกล้วยออกค่ะ มันเยอะเกิน นี่แหละที่แม่ติ๊กเคยพูดให้ฟังว่า หลานชายแต่ก่อนเขาก็ทำงานอยู่ในเมืองนี่แหละค่ะ เขาทำงานมาเงินเดือนเขาก็ได้หลายตังค์อยู่นะคะ โอ้ เห็นเขาออกมาแรกๆเราเสียดายกับเงินเดือนเขาอยู่ เขาตัดสินใจมาทำเกษตร ก็ถือว่าเขาเรียนรู้มากี่ปีเนี่ย ก็ถือว่าเขาก็เก่งนะ ดู สามีของแม่ติ๊กนะตัดต้นกล้วยนะสองต้นนะยังไม่ขาดเลย เขานะแถวหนึ่งเขาได้ตั้งเกือบหมดแถวแล้วค่ะ แม่ติ๊กก็เลยพูดบอกเขาว่า เวลาแต่งเวลาทำอะไรไม่ต้องมาหรอก เราสู้เก็บเวลาอันนั้นไปหาเงินดีกว่า มาให้เงินหลานชายให้เขาดูให้ดีกว่า ก็ถือเขาก็เรียนรู้ได้ไวนะ โอ้เขาก็ว่าเขาเก่งทุเรียนแม่ติ๊กที่ว่าที่ทำคลิปเที่ยวก่อนนะที่ว่า ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะหอยมันเข้าไป เข้าที่โคนนะมันก็จะเจาะที่โคนนะมันก็จะตายแล้วนะ แต่ทีนี้เขาก็ ศึกษาเขาก็เลยมารักษาให้ ต้นกระโตแล้วนะแตกงามเลยค่ะ โอ้ ปลูกมา2 ปีถ้าตายมาเริ่มนับเริ่มจากศูนย์อีกค่ะ ต้นหนึ่งนะถ้าเราปลูกทุเรียนนะ หนึ่งต้นนี้เราค่าใช้จ่ายเยอะนะต่อหนึ่งต้นนะ กว่าจะโต แล้วก็และโอ้โหก็ถือว่าเขาก็ทำงานไวอยู่นะ แต่ก่อนเห็นเขาออกจากงานมาแล้วมาทำเกษตรคิดเลย แม่ติ๊กคิดอยู่เขาจะสู้ได้เหรอเขาจะสู้ได้เหรอคิดนะ คิดแหละว่าจะสู้ได้เหรอ มันไม่ใช่ง่ายๆค่ะ พอ สามีแม่ติ๊กมาทำตั้งแต่เช้าต้นหนึ่ง ยังไม่นี่เขาแถวหนึ่งเขาเกือบสุดแล้วค่ะ สู้ระยะเวลาอาทิตย์2 อาทิตย์เราอยู่หาเงินที่กรุงเทพดีกว่า มา จ้างเขาเอาเนาะ เราไม่เคยทำนะ เราไม่เคยทำร้านชายบอกว่ากล้วยนี่เครือหนึ่งนะขายได้ หลายตังค์อยู่ค่ะ ขายได้หลายตังค์ วันนี้แม่ติ๊กมาแต่ง ต้นกล้วยนะคะแต่ไม่ได้แต่งหรอก <laughs> ทำไม่ไหว <laughs> หลานชายมาแต่งให้ค่ะ ก็ทำงานได้ไวค่ะไว
เอาลูกอ่ะ มันแก่นแล้วมั้งน่ะ
โอ้ยอมรับเขาก็เก่งการมาอยู่บ้านนอกทางบ้านแม่ติ๊กแต่ที่อื่นไม่รู้นะแต่ที่นี่ ถามเกี่ยวกับเรื่องเกษตรไม่มีใครบอกค่ะคนที่ก็ทำก่อนๆนะเขาไม่มีใครบอกนะ เขาจะปิดหมด อยู่ที่ว่าเราจะมีปัญญาศึกษาจากตรงไหน ญาติกันแท้ๆเขาก็ไม่บอกนะ ค่ะเขาไม่บอกหรอก พอ เนี่ย เตียนหมดแวบเดียวเองแวบเดียวเองค่ะหลานชายก็ขุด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 แวบเดียว สามีแม่ติ๊กนะ <laughs> หนึ่งต้นก็ ใจจะขาดแล้วลิ้นยาวแล้วค่ะ <laughs> ลิ้นยาวแล้วค่ะ แม่ติ๊กก็ มานั่งตรงโคนต้นไม้ถ่ายคลิป บรรยายไป เดี๋ยวเท่าแก่ไม่พอใจอีกก็ชำเลืองให้แม่ติ๊กอีก แล้ว มันจะไล่แม่ติ๊กกลับบ้านเองมาทำไม เองมาอะไรเองก็ไม่ทำ นะ แต่กล้วยนะเห็นเงินเห็นเงิน เห็นเงินทุกวันค่ะเครือใหญ่ๆนี่ก็เครือหนึ่งก็ได้ประมาณ400-500แล้วนะเครือหนึ่งค่ะ400-500แล้วค่ะเครือหนึ่งนั่นนะ ก็ถือว่าเขาเก่งนะ ตอนนั้นนะเขาออกจากงานเราพูดเลยพูดกับสามีเขาจะรอดแล้วจะรอดแล้วเขาไม่เคยทำ เขาไม่เคยทำจะรอดแล้วโอ้โหเขาเก่งก็เลยพอมามองเขาเก่งเขาทำงานไวด้วยค่ะ เขาทำงานไวเขาเก่งเก่งเก่งเลยค่ะ แต่ถ้าคนจะมาศึกษาเรื่องเกษตรจะมาแก่ๆเหมือนแม่ติ๊กก็มันไม่ทันเขาหรอกต้องมาประมาณอย่างเขาแหละประมาณ30เนี่ย พอมาเนี่ยประมาณเริ่ม30เขามากี่ปีแล้วเขามากี่ปีแล้วบ้านที่เขากำลังทำที่เห็นหลังคาก็คือบ้านสวนเขาค่ะ เขามาทำที่สวนเขาอยู่ที่นี่เลยค่ะเช้ามาเขาก็ทำนั่นทำนี่ค่ะ เขามาอยู่ที่สวนเลย สองคนตายายค่ะ เขาก็อยู่สองคนเช้ามาเมียเขาก็ไปวัด ก็ช่วยกันทำสวนไปค่ะ ถ้าเข้ามาใหม่ๆเขาก็ทำอาหาร ให้แฟนเขาใส่รถไปขายด้วยหลังๆมาพองานสวนเยอะก็ไม่ไหว เพราะว่าต้องตื่นแต่ดึกไปกรีดยางด้วยค่ะ แต่เขาก็เก่งนะ เขามาศึกษาเพราะถามญาติพี่น้องที่เขาทุเรียนเขาได้กินแล้วนะ ถามญาติพี่น้องเขาก็ไม่มีใครบอก เขาก็มาศึกษาเอา ก็ถือว่า ทุเรียนของแม่ติ๊กต้นนั้นนะต้นใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ ที่ว่ามันเกือบจะตายนะ แล้วเขามารักษาให้ประมาณ1อาทิตย์ไป ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เพี้ยหอยที่ลงไปเจาะโคนนะ มันก็เริ่ม พอมันเริ่มตายดินมันเริ่มดำค่ะ แล้วก็ทุเรียนมันก็เริ่มผลัดใบแตกใบค่ะ ผลัดใบแตกใบ อยู่เห็นคนก็ทำเกษตร ถ้าคนใจไม่สู้ ถ้าคนใจไม่สู้ ไม่ได้หรอก ต้องใจสู้ค่ะ ช้า สวัสดีเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆ แม่ติ๊กมาถ่ายสวน วันนี้มาแต่งต้นกล้วย แม่ติ๊กขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ